อยากรู้จักให้เข้ามาทัก
อ่า
อะไรต่อวะ
อยาก
กินข้าวกินข้าวแกงครับพี่
เหี้ยแคปชั่นไม่ใช่กินโอเค
ของมึงจับของมึงทัก
มีคำว่าสุราษฎร์
พี่โบกินอะไรอ่ะให้เลือก
ได้อะ
ที่ไหนอ่ะ
ประจวบดิ
ถ้าถามพี่นะพี่กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ยังไม่กิน
ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
เดี๋ยวเนื้อ
เนื้อ
เตี๋ยวเนื้อตุ๋น
เดี๋ยวเนื้อดิ
ไม่เคยกินไงวะก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเนื้อตุ๋นพริกล้วน
ต้มพริกอ่ะ
ระหว่างอาจารย์ไฟย้อนนะพี่
จนไฟย้อนอ่ะนะ
ซ่อมแพงอยู่นะไฟย้อนเนี่ย
แล้วบอกระวังอาจารย์ไฟย้อนนะ
อยู่ที่ว่า12โวลต์หรือ48โวลต์
ทำ
โอ้ยผมว่า
เดี๋ยวกระเป๋าหายครับ
นี่กำลังทำอะไรครับ
เออ
เดี๋ยวกระเป๋าหาย
พังยันเมนบอร์ด
อ๋อ หวังดีว่างั้น เออ ก็ เจ้าของก็ปล่อยให้เล่นไหมนะ
อืม
เจ้าของไม่รู้ตัวด้วย
อืมไม่ยังไม่รู้ตัวเลย
เออ
เออยังไม่รู้ตัว
ยังไม่รู้ตัวเลย
นะเดินไปนู่นแล้วเจ้าของอะไม่รู้ตัวด้วย
กูเหรอ ล้อเล่นอ่ะ
กู ว่าเขารู้แหละเออ
นะ
กูว่าเขารู้แหละ
อ๋อ
เออ
รู้หรือไม่รู้
นะ
รู้หรือไม่รู้
อาจจะต้องรู้อ่ะ
อืม
แต่ถ้ารู้อาจทำเป็นตัวไม่รู้ก็ได้นะ
ไม่รู้ว่าจัดไฟย้อนแน่นอน
เออ
ซ่อมแพงด้วย
เออ
คอนเทนต์นี้จะอยู่หลายปี
อืม
อยู่ในโทรศัพท์นะ
อยู่ใน YouTube อยู่ใน YouTube ช่องก้อthapakon
เยเดอร์
เฮ้ยส่งไอ้นี่ดิพี่ดราม่าแอดดิกอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อีจันอะไรเงี้ยเออ
เออ เหรอเออได้ได้
เป็นเรื่องราวเลยให้เขาขึ้น title แล้วมีแบบ sound แบบ
ใช่
cinematic เลยออเคสตรา cinematic เออ
ในเมื่อในเมื่อคุณมาสนาม ในเมื่อคุณมาสนามบิน
ระแวงระแวง ไม่มี
ผมก็บอกก็เป็นแบบพี่แหละ
จาน
มึงจะเล่นกูเหรอ
จานโบ น้องชายจานโบระแวง
มึงจะเอาใช่ไหมใครอ่ะ
ใครทำจาน
อะไรอ่ะ
เนี่ยดูหลักฐานด้วย
ใครทำเนี่ยใครทำ ฝีมือใคร
คือห้าม พี่ห้ามแล้วนะ พี่ห้ามแล้วนะ
ออกตัวมาแล้วเนี่ย คนทำพี่ด้วย
เอาเหรอ เออมีเหตุอะไรกันครับเนี่ย อันนี้นี่คือ
นี่ไปบินไปกี่ประเทศนะพี่
บินแล้วไม่แกะเลยเหรอ
เออ
โหตายแล้ว
กูยิ่งกว่านาธานอีทอีก
กระเป๋าใบนี้สะพายตั้งแต่อนุบาลสามอ่ะเออ
มึงใช่ไหม
ไม่ถอดเลย
ยกกระเป๋าให้พี่ดูหน่อยดิ
ขออนุญาตให้พี่ช่วย
อืม
พี่หนักกว่าไม่มีแรง
โหนี่คือสะสมแหละ
เออเดี๋ยวก่อน
ชอบชอบ
ชอบเหรอ โหพี่หยีสะสมอ่ะ สะสมแท็ก
ใครทำ
ก็วันนี้ราคา
โอ้โห
รับการขอบคุณอย่างสมเทียเจีย
โอ้โห
พี่ซันแน่เลยว่ะ
พี่ไม่
ไม่น่ายืนสบายใจเลย
พี่
แต่พี่ซันไม่เล่นอะไรแบบนี้เว้ย
โอ้โห
พี่คิดว่าใคร พี่คิดว่าใคร
พี่ไม่ต้องการคอนเทนต์ขนาดนั้นนะ
พี่คิดว่าใครดีกว่า
พี่ซันไม่น่าทำผมหรอก
พี่เอ๋อามันก็ก้อนหินที่ใส่ในกระเป๋าเลย
เป็นความคิดเขาแต่ผมไม่ทำผมรักพี่
ความคิดใคร
เขาจะเอาหินใส่กระเป๋าพี่ผมไม่ทำ
ตามชาแจกซอง
ห้ามไว้เหรอ
ไอ้หินใส่กระเป๋านี่นึกถึงไอ้นี่เลยกระป๋องอะ
เราอะ ทำเขาหรือเปล่า
ฮะ
เราอะทำหรือเปล่า
อีกเฮีย
เปล่าเปล่าเปล่า
เปล่าเปล่า
เปล่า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 ไม่ทำ
คุกตะกุกตะกักแล้วเรา
ไม่ตะกูตะแกตะแกซะหน่อย
นี่มินช่วยด้วย
คนนี้ไม่ทำคนนี้ช่วยเออ
ไม่ทำ เออแต่มินยอมรับแต่ของพี่อะเออ
เนี่ย เออจะ <laughs> มือโคตรเบาเลย
เปล่าอะ ผลงานมิน พี่หยีครับ ของกูกันนะ
เอาเป็นสายยันซะแล้ว
ไก่จอ
เออ
ลืมทันตั้งแต่ไก่จ้อ ใครแกล้งตกลง
เราได้ทำหรือเปล่า
เปล่า
เปล่า
ดูตาด้วย
ดูตา
เปล่า
ตะกุกตะกักแล้วเราอะ
เปล่า
เราทำมะเนี่ย
ไม่ใช่เลย
เออ
ก็นู่น จะใส่ให้มันเป็นพวงแล้วก็ถ่ายรูปดีแล้วก็รื้อออก ถ่ายอะไรอ่ะ อันนี้แค่ไฟเดียวมันเยอะขนาดนี้วะ
ใช่
หมายกระดาษนี่แหละได้หลายบาทนะ
ใครจะเป็นรายต่อไป
เออ
แม่งรู้เลยแม่งจะเรียงคอเลยโอ้โห
ไปแล้วเขาก็มาแกล้งลูกชายสุดที่รักของเขานะครับ
ไม่โอ้โห
เปิดเป่ากูไว้เลยเปิดเลย ปิดเปิดไว้เลยสัตว์ จะได้ไม่ต้องปิด
ไม่เขา
จะได้ประหยัด
พี่ไม่ได้ทำนะ อันเนี้ยมึงเป็นคนสุดท้าย
เฮ้ยไม่เป็นไรเออเนี่ยแหละคอนเทนต์ดีๆเลย
พี่ขอโทษด้วยนะหยี พี่โดนบังคับพี่โดนบังคับ พี่ไม่อยากจะทำเลย
เออดีแล้วพี่
อยู่ก็อยากทำกิน